สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูเจ้า Honda Wave 110i นะครับ มาดูว่าแบตเตอรี่เสียจริงไหม นะครับ อันนี้ มีไฟติดมาอ่อนๆนะครับ ไฟติดมาอ่อนๆ สตาร์ทไม่ได้นะ สตาร์ทอะไรไม่ได้เลยนะครับ พอกดสตาร์ทปุ๊บ ลองสตาร์ทเท้าดูนะครับ สตาร์ทเท้าดู มีไฟขึ้น อย่างนี้ ส่วนมากช่างก็จะ ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้เลยนะครับ แต่จริงๆแล้ว มันเสียจริงหรือเปล่านะครับ มาดูกันที่แบตเตอรี่ เราเอา มิเตอร์ปรับไปที่ 20 โวลต์นะครับ ความต้านทานที่ 20 โวลต์นะครับ ลองจับดู แตะดู ไฟมี 12.53 นะครับ ไฟมี 12.53 พอเปิดสวิตช์กุญแจ เดี๋ยว ปึ๊บ นะครับ 12.5 นี่ครับ พอเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บ ไฟเหลือ 6 โวลต์ ปิดสวิตช์กุญแจ ไฟคืนมาอีกนะครับ แต่ส่วนมากเขาก็จะเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปเลยนะครับ แต่ของผมยังไม่เปลี่ยนนะครับ ผมจะต้องดูก่อนว่า ทำไมไฟมันโหลดลงเยอะขนาดนั้นนะครับ นี่ไฟคือปกติไฟมันผิดปกติ พอเราเปิด แบต สวิตช์กุญแจปุ๊บไฟมันโหลดลงเยอะมากเลย โหลดลงเหลือแค่6โวลต์ นะครับ เสียงปั๊มติ๊กทำงานแตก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 ทำงานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองถอดวัด เปล่าๆดูนะครับ วัดตัวเปล่าดู ครับผม อันนี้ถอด ขั้วออกมาแล้ว1ขั้วนะครับ ลองวัดที่แบตเตอรี่ ยังอยู่ 11 โวลต์นะครับ ตัวนี้ ถ้าแผ่นชาร์จทำงาน ไฟจะขึ้นที่ 13-14 โวลต์นะครับ 13-14 โวลต์ ถ้าลองสตาร์ทเครื่องนะครับ เดี๋ยวลองแตะแล้วก็สตาร์ทเครื่องดูนะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ดู ไฟขึ้นอยู่ที่ 4 โวลต์ 5 พอเบารอบเครื่องลงเหลือ 5 โวลต์ 6 โวลต์ ซึ่งแผ่นชาร์จจริงๆจะต้องชาร์จถึง13 ถึง 14 โวลต์นะครับ พอเร่งเครื่องยนต์ปุ๊บ ไฟตกลง ไฟเกก็ยังขึ้นปกตินะครับ ไฟยังขึ้นปกติแต่ว่า ไฟที่จะมาชาร์จแบตเตอรี่เหลืออยู่แค่5 โวลต์ อาการนี้คือแผ่นชาร์จเสียแน่นอนครับ จับเปลี่ยนแผ่นชาร์จได้เลยแบตเตอรี่ยังไม่ต้องเปลี่ยนครับผม เพราะไม่งั้น ท่านเจ้าของรถก็จะโดน ทั้งแบตเตอรี่นะครับ1ลูก นะครับ ถ้าไม่ตรวจเช็คอย่างนี้ก่อนก็คือจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปเลย1ลูกใช่ไหม และใช้ได้ 2-3 วันก็จะมาโดนแผ่นชาร์จอีกเพราะว่าไฟจากแผ่นชาร์จไม่ชาร์จ แบตเตอรี่นะครับก็จะโดนเสียค่าแผ่นชาร์จอีก กลายเป็นเสีย2ต่ออันนี้ ให้ดูไว้เป็นวิทยาทานครับ